เป็นธรรมหน่อยคือปิดร้านไปสามเดือนเพราะว่าเขามีก่อสร้างหน้าร้านอยู่ฝุ่นมันเยอะอ่ะไม่ขายละกันกลับไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าสักพักหนึ่งบิลจากการไฟฟ้ามาไม่ได้เรียกเก็บค่าไฟอย่างเดียวเรียกค่าปรับด้วยโทษฐานดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้า
อืม อ้าว
เจ้าของร้านงงเลยไม่ได้อยู่แล้วมันดัดแปลงอะไรยังไงมีคนขโมยไฟใช้หรือเปล่าลองไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
มิถุนายนนะครับ ได้มาตรวจมิเตอร์นะครับ หมายเลขนะครับ พบนะครับ การต่อข้อมิเตอร์นะครับ การต่อข้อมิเตอร์ข้างล่างนี้นะครับทำให้นะครับ มิเตอร์นะครับหมุนช้ากว่าความเป็นจริงเนาะนะครับ กระแสที่วัดได้ขณะตรวจสอบนะครับ อยู่ที่ สี่จุดหก นะครับ
นี่เป็นคลิปจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอนแก่นนะคะตรวจสอบมิเตอร์ของร้านข้าวแกงปักษ์ใต้เนี่ยแหละค่ะร้านตั้งอยู่เส้นขอนแก่นกาฬสินธุ์นะคะมีความผิดปกติก็คือต่อลวดทองแดงที่ข้อต่อ ทำให้มิเตอร์ไฟหมุนช้าลง แล้วทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับความเสียหาย เอาล่ะนี่เป็นหลักฐานที่เอาไปให้เจ้าของร้านนะถ่ายโดยการไฟฟ้านะเอาไปให้เจ้าของร้านและนี่คือเจ้าของร้านค่ะคุณจิราพรคงนุ่นอายุสามสิบสาม เธองงมากเลยเธอขอความเป็นธรรมกับนักข่าวเข้าใจว่าหลักฐานของการไฟฟ้ามีแต่เธอเป็นคนไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ดัดแปลงมิเตอร์อ่ะเธอปิดร้านด้วยซ้ำไปขายข้าวแกงที่เนี่ยสองปีแล้วแต่ว่าพฤษภาถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างที่บอกเขาทำถนนก็เลยปิดร้านแล้วกลับไปอยู่สงขลาปิดไฟทุกอย่างเลยยกเว้นตู้เย็นเสียบปลั๊กไว้แค่นั้นเองจริงๆ
อืม
ค่าไฟควรจะลดด้วยซ้ำไปปรากฏ
โอ้โห
คุณดู
สี่พันกว่า
ใช่นี่คือค่าไฟไม่รวมค่าปรับนะคุณต่วยค่าปรับทั้งหมด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย
อ่าเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟไงฮะ
แล้วก็ค่าดัดแปลงมิเตอร์
อืม
อ่าเธอบอกเธอไม่ได้ขโมยใช้ไฟใครแน่นอนละค่ะเออหลังจากเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่ค่าไฟก็พุ่งพรวดขึ้นมานับตั้งแต่นั้นเลยนะคะจากเดิมเคยใช้เดือนละห้าร้อยหน่วยพุ่งไป แปดร้อยถึงเก้าร้อย หน่วยเธอก็ยังสงสัยตั้งแต่วันนั้นแต่สรุปแล้วเธอเป็นคนไม่ได้ไปดัดแปลงมิเตอร์แน่นอนเธอการันตีบอกกับนักข่าวแบบนั้นนักข่าวก็เลยถามไปที่คุณเฉลิมเกียรติวรรณพฤกษ์นะคะเป็นรองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของขอนแก่นค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้รับร้องเรียนมาว่ามีสิ่งผิดปกติกับมิเตอร์ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมีการเอาลวดทองแดงมาต่อคล่อมจริงๆทำให้มิเตอร์หมุนช้าลงถือว่าผิดทั้งอาญากับแพ่งค่ะส่วนค่าไฟที่แพงขึ้นอาจจะเกิดจากค่า เอฟ ที ที่เพิ่มหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะว่าตอนนี้ค่าไฟฟ้าตั้งแต่เดือนกันยายนปรับขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ เออเอามือทับอกเลยนี่เพิ่งโอนจ่ายค่าไฟเองนะเนี่ยอ่ะทีนี้ไม่เกี่ยวกับการติดตั้งมิเตอร์ใหม่แน่นอนที่มันแพงขึ้นเพราะว่าค่า เอฟ ที แต่เรื่องดัดแปลงเดี๋ยวรอตรวจสอบว่าฝีมือใครนะคะ
คุณลีแชร์เอามือทาบอกบอกว่าค่าไฟตอนนี้ก็ขึ้นอยู่แล้ว ปีหน้าก็จะขึ้นอีกครับ
ใช่ค่ะคุณ
เพราะว่าค่าน้ำมันตอนนี้น้ำมันนะฮะสั้นๆฮะโอเปกเขาลดกำลังการผลิตนะฮะคุณผู้ชมสองล้านบาร์เรลต่อวันทำให้น้ำมันจะทะลุร้อยบาร์เรลอีกแล้วนะฮะ
อืม <laughs> ร้อยดอลลาร์อืม
ร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกแล้วนะครับผมเอาละครับแต่ว่าช่วงนี้เราขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะครับขอบคุณคุณสุนิสาจันทรสกุลครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด